สวัสดีครับพี่ๆท่านใดนะครับที่สั่งคันคาร์บอนไฟเบอร์ของผมไปนะครับ ตัวนี้นะครับตัวคันนะครับ ตอนนี้นะครับ คันที่ผมตอนนี้หมดสต็อกไปแล้วนะครับพี่คนสั่งไปเยอะมาก แล้วก็สายตัวนี้ก็ยังมีอยู่พี่สายสนูนะครับ ที่ผมก็ยังมีอยู่นะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดที่สั่งเข้ามาเพิ่มต้องรออีกหลายวันอยู่นะครับ เพราะว่าของครับต้องสั่งจากประเทศนอกครับ ตัวนี้ตัวคันตัวนี้เป็นคันจากประเทศนอกครับ เพราะว่าประเทศไทยไม่มีผลิตนะครับ ประเทศไทยไม่มีผลิต เป็นคันคาร์บอนไฟเบอร์มีแรงดึงอยู่ที่ 40 ปอนด์พี่แรงดึง 40 ปอนด์แล้วก็ความหนา 6 มิลนะพี่ ความยาวอยู่ที่ 60 เซนนะครับ ใครที่สนใจตัวเนี้ยต้องรออีกหลายวันอยู่นะครับพี่ เดี๋ยวผมจะทักไปบอกอีกทีนึงนะครับ ว่าของมาแล้วนะครับพี่ ราคาก็ประหยัดประหยัดเลยนะครับ ส่วนหน้าไม้ทั้งตัวนี้ผมไม่ได้รับทำครับ ผมขายแค่ 2 ตัวนี้เท่านั้นครับ ผมจะมีขายแค่ 2 ตัวนี้นะครับ มีคันกับสายเท่านั้นนะครับพี่ กดสั่งซื้อที่ผมได้เลยนะครับพี่